อยากทำอยู่นะ แต่เลือกไม่ถูกว่าจะเอาของใครหรือว่าเอาของค่ายไหนดี เอาเป็นว่าวันนี้ความต้องการที่แท้จริงในการที่เราอยากจะมีประกันกรมธรรม์สักเล่มหนึ่ง มันเป็นความต้องการอะไร บางคนนะก็ต้องห่วงในเรื่องของสุขภาพก็เลยอยากจะมีประกันสุขภาพไว้ บางคนก็ห่วงในเรื่องของเกษียณว่าเอ๊ะวันหนึ่งหากเราอายุเยอะขึ้น แล้วลูกหลานเขาไม่เหลียวแล จะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงดูตัวเอง ก็จะมองวางแผนในเรื่องของเกษียณ บางคนก็มีความต้องการในเรื่องของการสร้างมรดกไว้อย่างออนเองเนาะมีลูกเวลาเราเป็นอะไรไป อย่างน้อยเราไม่มีเงินก้อนใหญ่ ก็ให้เงินสดผ่อนจ่ายด้วยการสร้างมรดก การคุ้มครองค่าความสามารถหรือว่ารายได้ของเรานะหรือบางคนห่วงในเรื่องของการทุพพลภาพก็ห่วงเพราะวันนี้หากเราเกิดทุพพลภาพ มันจะหายทั้งรายได้ แล้วก็ยังต้องมาเพิ่มค่าใช้จ่ายในชีวิตของเราด้วย ตัวนี้ก็จะมีความห่วงที่ไม่เหมือนกัน บางคนก็ห่วงเรื่องชดเชยรายได้ กรณีหยุดพักรักษาตัวแล้วรายได้หายไป อย่างพ่อค้าแม่ขายหรือพนักงานบริษัทนะหรือบางคนก็ห่วงในเรื่องของอุบัติเหตุอย่างเดียวเลย เพราะไม่ได้ห่วงในเรื่องอะไร เพราะเวลาที่อุบัติเหตุเกิดมันต้องใช้เงินรักษาที่ลองไปถามตัวเองนะ อยากมีกรมธรรม์สักเล่มหนึ่งห่วงในเรื่องของการสร้างมรดก เราจากไปก็ยังทิ้งเงินก้อนใหญ่ก้อนโตไว้ให้พ่อแม่เป็นค่าน้ำนม หรือเอาไว้เป็นการศึกษาให้กับบุตร ห่วงในเรื่องของการเกษียณหรือเปล่า แก่ไปอยากเป็นคนแก่เจ้าสำราญไม่อยากเป็นคนแก่ที่น่ารำคาญ หรือเอาไว้การป้องกันเหตุฉุกเฉินก็ยังมีในเรื่องของมีคนออกค่าใช้จ่ายในประกันอุบัติเหตุให้ หรือห่วงในเรื่องหยุดงานแล้วรายได้ขาดยังเติมในเรื่องของประกันมาชดเชยรายได้ให้ หรือห่วงในเรื่องของโรคร้ายแรง โรคร้ายแรงเกิดป่วยทีอาจจะผลาญเงินในบัญชีของเราหมดก็ได้ ไปตั้งคำถามตัวเองแล้วก็เลือกเนาะวันนี้ทุกค่ายเขามีเจตจำนงที่ดีในการที่จะรับรองรับประกันในประกันที่เราต้องการที่จะมีนั่นแหละนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละบริษัท แล้วก็เรื่องของการปกปิดข้อเท็จจริงของเราด้วย หากวันนี้เรามีการเปิดเผยเรื่องราวสุขภาพ เรื่องราวอาชีพ เรื่องราวอายุ เรื่องราวเพศเข้ามา แล้วบริษัทรับการเปิดเผยของเราทุกอย่าง อันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่บริษัทก็จะรับรองในการจ่ายสินไหมให้เรา แต่หากเรามีการปกปิดไว้ ทุกบริษัทก็ย่อมมีการตุกติกอย่างที่เราบอกนั่นแหละ